ครับก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านอาจารย์และแอดมินทุกท่าน อีกครั้งหนึ่งนะครับและสมาชิกในกลุ่มครับคลิปนี้ก็จะมาต่อจาก คลิปแรกที่ผมทำไปก็คืออวิธีเปลี่ยน Key Range ใน Battery สี่ นะครับก็คือที่จริงอะตอนที่สองมันจะต้องไม่มีเพราะมันจบตั้งแต่ตอนที่หนึ่งแล้ว แต่ไอโปรแกรม Bandicam เจ้ากรรมผมเนี่ย มันไม่เสือก บันทึกเสียงแบตเตอรี่อ่า ก็คือเป็นความผิดพลาดนะครับไม่ได้ทดสอบก่อนนะครับ ก็เลยนะอันนั้นมันทำเสร็จไปแล้ว ก็เลยมาทำคลิปที่สองเสริมให้ฟังเสียงกันว่า อ่า เปลี่ยนแล้ว มันใช้ได้จริงๆไม่เพี้ยนจริงๆก็เลย อ่าจะต้องเปิดผ่านโซน่านะเพื่อให้มันบันทึกเสียงได้ โอเคครับอ่าก็ถ้าใครได้ดูคลิปแรกของผมก็จะเห็น อ่าว่าผม เขาเรียกอะไรอ่ะ อ่า อ่ะมันเปิดตรงอ๋อตรงนี้ว่าผมได้เซฟไฟล์ตอนทดสอบไปเรียบร้อยแล้ว นะอ่าแต่เซฟไฟล์ก็เนี่ยไฟล์ทดสอบอ่าที่ผมได้เซฟไว้อ่าก็เนี่ย นี่คือหลังจากที่เปลี่ยน Key Range เรียบร้อย อ่า คราวนี้เสียงมาละในคลิปแรกจะไม่ได้ยินเสียงกันจะเงียบ อ่ามันไม่บันทึกเสียงแบตเตอรี่ ไม่รู้เป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะ ก็ถือว่าเป็นความผิดพลาด อ่าอย่างมากเลยทีเดียวก็ ขออภัยทุกทุกท่าน ไว้ณที่นี้นะครับผ่านคลิปนี้เลยแล้วกัน นะครับผม ก็เดี๋ยว ถ้าครั้งต่อไปเดี๋ยวก็คงจะ ทดสอบให้มากกว่านี้ก่อนก็ปกติผมทำผมก็ ทดสอบก่อนนั่นแหละว่ามันจะอัดตัว วี เอส ที ไอ หรือเปล่า แต่วันนี้ รีบไปหน่อยไม่ได้ทดสอบคิดว่ามันเป็น Battery4 มันไม่ได้รันผ่าน ไอ เอส ไอ โอ ซี อ ไม่น่าจะมีปัญหาเหมือนตอนเอ่อทำคลิปสร้างซาวฟอนต์แน่แต่ที่ไหนได้ อ่าเขาเรียกภัยเงียบ <laughs> โอเคครับผมอ่าตอนนี้ อ่าก็ได้ยินเสียงกันละ อ่ะก็ผมก็จะ พาไปฟัง ให้ ฟังกันว่ามันเล่นไม่เพี้ยนจริงๆแต่คราวนี้ก็จะเปลี่ยนไปหน่อยก็คือ ตอนแรกผมสั่งไปที่ผมเปลี่ยนชุดนี้ใช่ไหมชุดกลองเนี่ยเป็นแบบ MIDI สองแต่คราวนี้เมื่อผมเล่นผ่านโซน่าเสร็จปุ๊บ ผมก็อ่าไปตั้งให้มันเป็นอันเดิมผมชอบใช้แบบนี้ อ่าไปเปลี่ยนที่ตัวเดียวก็คือ อ่า อ่าเลือก MIDI ขาออกก็คือส่งไปช่องหนึ่งเพราะผมตั้งโซน่ารับไปที่ช่องหนึ่ง เพราะ ในโซน่าเนี่ยเรามาตั้งในนี้อยู่แล้ว อ่าอย่างที่ผมเรียกว่าเป็นอ่า map map ของ โปรเจกต์เราอ่านี่ ผมตั้งไว้เป็นชุดกรองอยู่แล้วอ่ามันก็ไม่มั่วแน่นอน อ่ะลองฟังกันว่ามันมั่วไหม อ่า เพลงเดิมที่ผมลองไปตั้งแต่ตอนแรกนั่นแหละ อ่า อ่ะมันหยุดไปเพราะ เกิดอาการจาก อ่าคอมผมนั่นเอง นะเอาใหม่ นี่นะครับคอมสเปคต่ำ ทำใจ ต้องใช้คำว่าทำใจอ่ะ ปิดซ่อนไว้ก่อน อ่ามันต้องกดสี่ขึ้นมา อ่ามากดตรงนี้ อ่าเพื่อมันรันกลับเหมือนเดิมอ่ะเราไปลองเล่นใหม่ อ่า เดี๋ยวเปิดแบตเตอรี่ขึ้นมาจะสะดุดหรือเปล่า อ่าเห็นไหม ว่ามัน เล่นได้ไม่เพี้ยนจริงๆ อ่าก็น่าจะได้ยินเสียงแน่นอนคือ อ่ามีการสะดุดเนาะโอเค เบาเสียงไว้ก่อน อ่าก็คือในตอนแรกไม่รู้เบาเสียงมันจะบันทึกอยู่ป่ะ อ่า ก็คือในตอนแรกที่ผมได้ทำคลิปไปก็คือ มันไม่มีเสียงนั่นเองตอนทดสอบตอนร้องเพลงอะไรให้ดูเนี่ยว่ามันเพี้ยนยังไง มันเกิดอาการยังไงนะครับอ่าตอนนี้ ก็ลองให้ดูแล้วว่ามัน อ่ามีเสียงก็คือ ถ้าใส่ตรง คีย์ใส่ key range ตรงเนี่ย เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่คลิปแรกยังไงก็ไม่มีเพี้ยนนะครับไม่มีเล่นมั่วไม่มี อ่า อ่าเขาเรียกอะไรเล่นมั่วเสียงเงียบเสียงไม่มา อ่า เครื่องดนตรีมาออกทางชุดกลอง รับรองครับว่าไม่มีแน่นอนนะครับผม ก็ เลยมาทำคลิปสองเพื่อเป็นการยืนยันให้ฟังเสียงกัน นะครับส่วนเสียงมั่วเสียงอะไรเนี่ยทุกคนถ้าเปิดแบตเตอรี่มา ได้ยินกันอยู่แล้วนะครับผมก็ คลิปนี้ก็เป็นคลิปเสริมนะครับ จาก คลิป คลิปแรก สร้าง วิธีเปลี่ยน Key Range ใน Battery4 นะครับเสริมจากคลิปนั้น ก็ ต้องขออภัยไว้ด้วยครับต้อง ขอโทษผ่านคลิปนี้จริงๆครับอ่า ก็เอาไว้เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาแก้ตัวแล้วให้เนียนกว่านี้แน่นอนครับ ก็สำหรับคืนนี้อ่าณวันที่ผมเวลา นี้ก็เที่ยงคืนห้าสิบสาม พรุ่งนี้ อ่า พี่ๆสมาชิก ที่สนใจเล่นแบตเตอรี่น่าจะได้ชมคลิปกันแน่นอนครับสำหรับ วันนี้ก็สวัสดีครับ